สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศน่ารักสดใสของน้องไรอัลกาจบัณฑิต ระหว่างรอทำการแสดงสด ที่อิซูซุชัยนาทมาฝากครับ ภาพดังกล่าวแอดมินได้มาจาก TikTok ของน้องโบครับ เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักสดใสแสนซนของน้องไรอันที่เราไม่ค่อยจะเห็นกันนะครับ เป็นภาพหาชมได้ยากครับทุกคนแอดมินชมไปก็ขำไปครับ อดไม่ได้ที่จะเก็บภาพดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รักน้องไรอัลกาจบัณฑิตให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันครับ
มันล้มอ่ะมันล้มอ่ะ
ก็เสียงเราคมข้ามคมข้ามน้องไรอันทำอะไรคะ
ไม่นิ่งเลย
เบา
โอ้คนทำ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย